สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือที่เรียกว่า สสชสอ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ เทศบาลตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ทำการจดทะเบียนเป็นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ตามความในมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเป็นการจัดสวัสดิการอันเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกและครอบครัวของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศ ทุกกลุ่มวิชาชีพเมื่อยามเสียชีวิต อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ ทำให้ขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น จากความตระหนักในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามเสียชีวิตของขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ได้มีการหารือเพื่อจัดตั้งองค์กรสวัสดิการให้คู่กับสหกรณ์ โดยก่อตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด โดยการนำของดอกเตอร์ก๊กดอนสำราญ ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัดในขณะนั้น สานต่อก่อตั้งมาเป็นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกในขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย โดย สสชสอ เป็นกองรวมทุกกลุ่มวิชาชีพ เป็นองค์กรคู่ขนานกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด และยังเป็นองค์กรกลางในการขับเคลื่อนไปพร้อมกับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ แปด สมาคม เจ็ด กลุ่มวิชาชีพ ในปีเริ่มก่อตั้ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สสชสอ มีศูนย์ประสานงาน สามร้อยสิบสอง ศูนย์ และมีสมาชิก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ปัจจุบันมีศูนย์ประสานงานเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบห้า ศูนย์ และมีสมาชิก สามแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสี่ คน สมาชิกเสียชีวิต สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย จ่ายเงินสงเคราะห์ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เป็นตัวชี้วัดถึงความมั่นคง และความเชื่อมั่นสวัสดิการของคนในขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย จึงถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสวัสดิการในขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกอย่างแท้จริง สสชสอ ได้ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการดังต่อไปนี้ คณะกรรมการดำเนินการชุดก่อตั้งนำโดยนายวิทยารักษาทิพย์ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่หนึ่งนำโดยดอกเตอร์เฉลิมพล ดุลสัมพันธ์ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่สองนำโดยดอกเตอร์ก๊กดอนสำราญ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่สามนำโดยดอกเตอร์ก๊กดอนสำราญ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่สี่นำโดยดอกเตอร์ก๊กดอนสำราญ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ห้านำโดยดอกเตอร์ก๊กดอนสำราญ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่หกนำโดยนายอุทัยศรีเทพ ปัจจุบันคณะกรรมการดำเนินการชุดที่เจ็ดนำโดยนายสมพล ตันติสันติสม เป็นนายกคนปัจจุบัน และนายสมชาย รัตนอารี เป็นผู้จัดการสมาคม พร้อมด้วยฝ่ายจัดการที่จะคอยให้บริการและดูแลสมาชิกอย่างทั่วถึง จากความร่วมมือของทุกสมาคม และด้วยความเจริญก้าวหน้าจากการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ในขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย จึงได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานและเพื่อบริการสมาชิกที่เพิ่มขึ้น โดยใช้ชื่อว่าอาคารสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย จากการดำเนินงานก้าวสู่ทศวรรษที่สอง สสชสอ ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนสมาชิก จึงมีนโยบายทำให้เกิดการก่อสร้างอาคารสำนักงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย จำนวน เจ็ด ชั้น เพื่อรองรับการจัดเก็บเอกสารของสมาชิกและวัสดุอุปกรณ์ สสชสอ มุ่งมั่นตั้งใจให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ การเป็นองค์กรหลักด้านสวัสดิการ การฌาปนกิจสงเคราะห์ของสมาชิกในขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย เป็นระบบสวัสดิการที่ดีที่สุดของสมาชิกและครอบครัว รวมถึงสมาคมฌาปนกิจที่มีอยู่ในประเทศไทย เป็นต้นแบบในการบริหารองค์กรและรองรับสมาชิกจากทุกกลุ่มวิชาชีพ จำนวนกว่า สาม ล้านคนทั่วประเทศ ฌาปนกิจเพิ่มคุณค่าแห่งชีวิตของคนสหกรณ์ มั่นคง โปร่งใส ใส่ใจสมาชิก